ถึงร้านแล้วใช่ไหมหมอเจี๊ยบ อ๋อ โอเค โอเค ร้าน autonet ครับ ชั้นสองชั้นสอง เราอยู่หน้าร้านแล้วเนาะ โอเค โอเค ได้ได้เดี๋ยวพาไปดูคอมที่เราเลือกกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ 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 อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ vlog ในวันนี้จะพาดาราคนดังอดีตนางสาวไทยช่อง ไอ ที วี ครับ มาซื้อคอมซุปเปอร์คอมเครื่องที่สองที่ร้าน autonet เซียร์รังสิตเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเขาเป็นใคร แล้วคอมของเขาจะหน้าตาเด็ดแค่ไหนสเปคเป็นยังไงตามไปดูกัน นี่ถึงร้านแล้ว โอเค autonet ครับผม ชั้นสองเซียร์รังสิตเอ้า สวัสดีครับ
อ้าวพี่บิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี อ่ะ มอบไมค์นี้ให้เลยครับหมอเจี๊ยบ
โอ้โห ก่อนมอบไมค์ต้องขอกอดหน่อยนะคะ
โอ้โห
คุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าเจ๊ว่าเป็นแฟนคลับพี่บิ๊กเลยโอ้โห
ครับ คิดถึงมากคิดถึงมากคิดถึงมาก
คิดถึงคิดถึงมากคิดถึงมากอ่ะขอขออนุญาตนะคะพอดีเราอยู่กันไม่เยอะตรงนี้อืม
เดี๋ยวหายใจไม่ทัน อืม
เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นใคร
เป็นไงบ้างคอมเครื่องเครื่องแรกซุปเปอร์คอมเครื่องที่หนึ่ง
สุดๆ
ต้องเป็นเครื่องที่สองสิเนาะ
อันนั้นเครื่องแรกของเจี๊ยบที่เป็นซุปเปอร์คอมเลย
เครื่องแรกก็มันจะมีเครื่องเครื่องในอดีตอีก
เครื่องในอดีตอย่าเรียกว่าซุปเปอร์คอม ตอนยังไม่เจอพี่บิ๊กขออย่าเรียกคอมเจี๊ยบว่าซุปเปอร์คอม
ครับผม
เป็นซุปเปอร์พัง
ซูเปอร์พังนะ
ไปประกอบเองแล้วไม่ติด
ไม่ติดนะแต่
เออพอมาเจอพี่บิ๊กนี่ชีวิตเปลี่ยน
เครื่องก่อนน่าจะสักปีกว่าๆแล้ว
ปีก็น่าจะเกือบสองปีแล้วนะเกือบสองปีแล้ว
เกือบสองปี
แล้วก็เป็นเครื่องที่
ครับ
ใช้ความพยายามมากเพราะเจี๊ยบอะ
อืม
มาหาพี่บิ๊กในฐานะแฟนคลับ
ใช่ คือตอน
ที่นี่ที่ที่เซียเนี่ย
ตอนนั้นเรา ADBIG เนี่ยมีกิจกรรมก็คือที่แอดไว้
อ่า ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วอยู่ดีๆจบงานแล้วหมอเจี๊ยบมาจาก คุ้นๆไอ้คนนี้ใครอ่ะ
เออไม่รู้จักด้วยเขาไม่รู้จักเราด้วย
เคยเคยเห็นเคยเห็นแต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้
เออ ใช่ ในตอนมงกุฎผมผมลอนผมลอน
อ่าในอดีตในอดีตในอดีต
อันนี้ก็มาด้อมด้อมมองมองเขินอะได้
เขิน
ได้ความรู้สึกเป็นแฟนคลับอะเหมือนแบบเจอบี
ครับ
เอ็น เค อะ
ผมเขินกว่าผมเขินกว่า
เออแต่ก็อุ้ยเจอพี่บิ๊ก
นี่เลย คุกกี้เสียงทายเลยบี
เออ
เอ็น เค อ่า
ก็ได้คอมซุปเปอร์คอมได้ซุปเปอร์คอมไปซึ่งไม่ผิดหวังเลย
ครับผมครับ ไม่ผิดหวังนะ
ทั้งความสวยงามทั้งประสิทธิภาพ
อ้าวแล้วถ้าไม่ผิดหวังทำไมถึงวันนี้มาอีกเครื่องนึงอะฮะ
อีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าเรามีเครื่องหนึ่งไม่พอไงเราติดใจของดีๆ
เราต้องมี double
เราต้องมีเบิ้ลเพราะว่าเพื่อนเจ๊หลายคน
อ๋อ ครับ
เล่นแล้ว
มัน
คอมมันไม่ลื่นไปกับเรา
คือหมายความว่าผมได้ยินข่าวว่าหมอเจี๊ยบจะ สร้างบ้านใหม่อยู่ตอนนี้
ใช่ มีห้องมีห้องใหม่สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ
จะเอาจะทำห้องเล่นเกมเพื่อที่จะให้เพื่อนมารวมเล่นกันด้วยในนั้น
ใช่ ใช่ในนั้นเลย เพราะว่าบางทีอยู่อยู่กันแล้วเพื่อนคือสเปคคอมไม่ได้เทพ
ฮะ อ๋อไม่ได้เทพ
ไม่ได้พี่บิ๊กไม่ได้จัดให้แบบของเจี๊ยบ
แล้วอ๋อจัดให้จัดให้จัดให้อย่างนี้ป่ะ
เออ ไม่ได้จัดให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 ้เจ๊พอดีเจ๊ก็เลยอยากได้อีกเครื่องให้เพื่อนมานั่งเล่นกันที่บ้าน
แล้วถ้าเพื่อนมาคิดเงินไหมชั่วโมงสิบบาทยี่สิบบาท
อุ้ยชั่วโมงละร้อย
ชั่วโมง
คอมระดับซุปเปอร์คอมของเราต้องชั่วโมงละร้อย
ใช่ไหม อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเครื่องนี้ดีกว่า
ได้เลยตื่นเต้นตื่นเต้นมากนี่ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงคือเสียงไทยกับพี่บิ๊กเลยค่ะให้พี่บิ๊กจัดให้
ไปฮะ เสียงทายนะไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ปะ อันไหนฮะ
อ่า
อุ้ยแค่เดินเข้ามาก็ขนลุกแล้วเนี่ยอู้
นี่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  นี่เลยนี่เลยบอกเลยเครื่องนี้ นี่
เอ่ม
ไม่ใช่เราเล่นอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
มามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอันนี้เราเล่นเราเล่น
โอเคโอเค
ของจริงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
คือตอนนี้จะแบบเป็นตั้งแต่จะเข้าวงการแบบเกมมาเจอพี่บิ๊กเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นแมงเม่าต้องร้องเพลงจะไปกับแสงสี
ครับ ยังไงฮะ ต้องเต้นด้วยไหม
ผีเสื้อราตรีไงชอบแสงชอบแสง
โอเพลงเก่ามากเลย
โอ้ยก็เด็กยุคเก้าสิบน่ะ
ยุคมาชาหรือเปล่า
เออยุคยุคนั้นเลยเนี่ยเห็นเห็นแสงพวกเนี้ยไม่ได้มันดึงดูด
เออ อาร์ จีบี
ชอบมากชอบมากมันมันเป็นความรู้สึกนะคนที่ที่ไม่ได้เข้าในวงการเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจ
โอ้ เดี๋ยวนี้เขามีมีพรบอันหนึ่งอันใหม่พรบเกมเมอร์
ใช่ไหม ว่า
เครื่องคอมทุกเครื่องต้องมีไฟ อาร์ จี บี นี่คือพรบเกมเมอร์
จริงป่ะ นี่พูดจริงพูดพูดเล่น
ในวงการเฉพาะในวงการเกมเมอร์เขาคิดกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ คิดคิดว่าแบบว่า
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
ออกมาเป็นกฎระเบียบอ๋อใช่เพราะว่าถ้าถ้าจะเป็นเกมเมอร์มันต้องมีมันอารมณ์เหมือนคนเล่นซุปเปอร์คาร์
ไม่ใช่ไม่เฉพาะเราเกมเมอร์ ใช่ ใช่ไหม
สมัยก่อนจะไม่เคยเข้าใจว่าทำไมซุปเปอร์คาร์ต้องแบบมีแต่งนู่นแต่งนี่พอเราเข้ามาในวงการเกมเมอร์เรารู้แล้วว่าเฮ้ยแสงสี
ครับ มีแบบใส่นู่นใส่นี่เพิ่มเติมเป็น
มันเป็น feel เครื่องเก่าที่พี่บิ๊กทำให้เจี๊ยบอ่ะคือเจ๋งมากตอนนั้นจะเล่นไอ้นี่
ใช่ไหม ครับ
Far Cry
ฟาอ๋อ
แล้วมันเป็นแบบเกี่ยวกับธงชาติอเมริกา
ครับผม
เราไม่ต้องเซตอะไรเลยเปิดเกมไปอ้าวคีย์บอร์ดจะเป็นสีธงชาติอเมริกา
อ๋อแสดงว่าใช้คีย์บอร์ด Corsair แน่เลยเพราะว่ามันจะมีฟีเจอร์ในการเซตของเกม Far Cry ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็ตามไอในในในพัดลมตามอะไรเงี้ยก็เป็นสีธีมเดียวกันหมด
ครับ ธีมธงชาติอเมริกาอินมากเลยใช่ไหมตอนนั้น
ถูกต้องอยู่ใช่อินมาก
ถึงก็ถือปืนไปไล่ยิงคนหรือเปล่า
ไม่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 อันนั้นอันนั้นใจเย็นนะอันนั้น
ไม่มีนะ ใจเย็นใจเย็น
อันนั้นอาจจะไม่ได้ยืนคุยกันอยู่ตรงนี้อาจจะต้องไปติดคุกแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเราเล่นเกมแล้วเลือดเต็มคีย์บอร์ดสีเขียวพอใกล้ตายแดงแดงเลือดลดเลือดลดเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ที่เฮ้ยมันให้
<laughs> ครับผม ฮะ อืม เลือดลดใช่ป่ะ เฮ้ย
feel แล้วมัน
เฮ้ยดีนะ
มันสนุกใช่
ซึ่งวันนี้ไอ้เซตของเราก็มีในส่วนของ Corsair มาด้วยนะ
อู้รอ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 ดูกันเลยดีกว่าดูกันเลย
อ่าใช่ใช่อ่ะ นี่ฮะอยู่กับพี่โกครับสวัสดีครับพี่โกครับ
พี่โกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ก็เป็นตัวแทนจากร้าน autonet นะ
โอ้นี่เขาบอกว่าร้าน Autonet นี่คือ high-end เลยนะคะ
เป็นเรียกว่ายืนหนึ่ง
อ่า ใช่ยืนหนึ่งสำหรับใครที่อยากประกอบคอมบางทีเราไปบางร้านตัวเด็ดๆที่เราอยากได้บางอันมีต้องไปตามหาจากหลายๆร้านแต่มาที่นี่มีครบทุกอย่าง
นะฮะ ครับ ใช่ ได้ครับวันนี้จัดอะไรยังไงให้หมอเจี๊ยบบ้างครับพี่โกครับ
อืม
ก็
นี่ค่ะพี่โกมอบไมค์เลยค่ะ
ครับ ก็เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด
อ่
Ryzen เจ็ด
สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์
า
อืม
แล้วก็เมนบอร์ดครับเป็น
ค่ะ
เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์
อู้
Godlike ตัว
ก็อต
ค่ะ
ท็อปเลย
ก็อตไลท์
เป็น godlike ฉันเป็นพระเจ้า
ตัวละเท่าไหร่รู้ไหม หมอเจี๊ยบ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
สองหมื่นเกือบเกือบสองเฉพาะเมนบอร์ดนะ
เมนบอร์ดอย่างเดียว
สองหมื่น
โอ้โหแต่จะชอบลูกเล่นของตัวนี้มากเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ไหน
ครับ ได้ ซี พี ยู นี่ตัวละหมื่นสำหรับเหล่าสตรีมเมอร์เนาะอะไรแบบนี้
ใช่แล้วก็การ์ดจอครับการ์ดจอเป็น
การ์ดจอการ์ดจอการ์ดจอ
เอ็ม เอส ไอ
อืม
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์
โอ
แปด้ศูนย์
สาม ศูนย์แปดศูนย์ คือตัวที่แบบเรือธงเลยนะ
รอบ
ตัวใหม่
ก็รอบรอบที่แล้วพี่บิ๊กก็จัด
ครับ
เอ็ม เอส ไอ ให้เจี๊ยบแต่เป็น
อ่า
สองศูนย์แปดศูนย์ อันนี้เพิ่มมาอีกพันหนึ่ง
เป็นมันแต่
สามศูนย์แปดศูนย์
แต่ราคาถูกกว่าเดิมนะแต่แรงกว่าเดิม
อ้าวเหรอ อู้อุ้ยช่วงนี้ถ้าใครอยากเปลี่ยน
อ่า ครับ
เอ่อการ์ดจอมาจัดเลยได้เอ่อได้สเปคสูงขึ้นแถมราคาถูก
ราคาถูก แต่การ์ดจอตัวนี้หายากนิดนึงใช่ไหมครับพี่โก
ใช่ครับช่วงนี้คือของน้อยของขาด
แต่ว่านี่ เฉพาะหมอเจี๊ยบพิเศษมากๆ
โอ
ขาด
แต่คนอื่นๆมาก็มาสอบถามได้นะได้
้ย ได้ยังไงก็ได้
ได้ได้เหมือน
เหมือนกัน
ยังไง
กันครับ
ได้เหมือนกัน
ที่นี่ก็จะหาให้
แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูกันในส่วนตรงนี้ ขอบคุณพี่โกนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมขโมย
ได้ขอบคุณพี่โกนะคะขอบคุณค่ะ อา
ใบนี้มาใบ่ราคา โอ้โห
โอ้ วินี่ขนลุกเลยนะเนี่ย
นี่ฮะ ทำไมฮะหมอเจี๊ยบ
ปวดขี้
นั่นไงว่าละ
พูดเล่นพูดเล่นเห็นของ
<laughs> ครับผม
แสงสีสเปคขนาดนี้มันต้องขนลุก
อันนี้แค่กล่องนะ
สั่นอยากเล่นเกมเลยตอนนี้เหมือนเซียนอ่า
ครับผม เอาเรามาดู gaming gear กันบ้าง
ค่ะ
gaming gear นี่มีหลายอย่างเลย จริง ๆ มันมีอีกเยอะทั้งเก้าอี้
ค่ะ
แล้วก็ green screen เห็นว่าหมอเจี๊ยบจะเอาไป
อู้
stream ด้วยใช่ไหม
ใช่กะจะผันตัวแล้ว
อ่า เป็นสตรีมเมอร์เหรอรายได้ดีนะ
อ่า เป็นเป็น stream ที่แบบตีนมอะตีฟองนม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำขนมอะไรเงี้ยฮะ
ทำขนมไม่กะกะจะ
ครับผม
stream เหมือนกันแต่ว่าต้องเรียนรู้กับพี่บิ๊กหน่อยเพราะว่าเรายังไม่เซียนด้านนี้อ่า
อืม อ๋อได้เลย อ่า นะนี่ก็เป็นพวกคีย์บอร์ด ครั้งก่อนก็เราใช้ Corsair ไปเนาะ
ใช่
ตัวนี้เราก็ยังอยู่กับ Corsair
นี่แหละ <coughs> Corsair เนี่ยที่จะบอกว่าจุดเด่นพอตอนนั้นน่ะที่จะเล่นเกม
ครับ
Far Cry
อ่าเดี๋ยวภาคปีหน้าปีหน้า
อ่า
เอ้ย ได้ข่าวว่าปีหน้าจะเรือนหอเนาะที่บอกกันไป
ถูกต้อง จะเข้าไปอยู่
คือปีหน้า Far Cry ภาคใหม่ก็มาอีก
อ๋อเหรอเป็น
ได้เล่นอีก
Far Cry หกแล้วปะ
Far Cry เป็น new เป็นภาคใหม่เดี๋ยวก่อนนะชื่อชื่อ
เพราะตอนนั้นจะเล่นห้าแล้วก็ New Dawn
ชื่ออะไรนะ New Dawn แล้วก็มีภาคใหม่มาอีก
อ๋อนี่กำลังรอ
อ่า Far Cry Six Far Cry Six ใช่แหละภาคหก
อ๋อน่าจะ Far Cry หกเพราะ Far Cry ห้าเนี่ยมันเกี่ยวกับลัทธิ
ใช่ อืม
เกี่ยวกับที่อเมริกาแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดเป็นแบบแล้วคือคีย์บอร์ดอันเก่าของจะเป็นรุ่นสีเงิน
อืม อ่า
แล้วแป้นขาว
เป็น
แล้วพอเล่นเป็นสีฟ้าแดงเรื่อยๆโหสวยมาก
เป็นไงฮะ โอ้โห
คือโดนยิงตายเลยเพราะมัวมัวมัวแต่มองคีย์บอร์ด
แค่ แค่คิดก็ฟินแล้วอะนะฮะ
<laughs>
อันนี้เป็นเมาส์ เมาส์นี่ก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่ถึงเดือนเลยมั้ง
อ่ะตัวตัวนี้มีดียังไงคะ
ตัวนี้ ตัวนี้คือแน่นอนไร้สาย
อ๋อ
เดี๋ยวหมอเจี๊ยบลองใช้เมาส์ไร้สายแล้วหมอเจี๊ยบจะติดใจ
มันไม่มีความ delay
มันไม่มีความ delay มันเหมือนใช้เมาส์มีสายเลย
โอ้
แล้วที่สำคัญคือเวลาเราเล่นน่ะ เกม first person อย่างนี้ใช่ไหมมือเราบางทีเราสะบัดแล้วไอ้สายมันจะติด
ค่ะ อ่าใช่
ตอนนี้มันจะไม่มี
อืม
คือเล่นไปแบบพลิ้วๆแหละ
ครั้งที่แล้วจะต้องซื้อตัวดึงสาย
ใช่บันจี้
ที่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 พี่บิ๊กแนะนำจัดให้มาเป็นเซตเลยต้องมีตัวดึงสายไว้
ครับ สมัยนี้คือแบบไม่มีสายละ
โอ้สะบัดได้ไม่ไม่มี delay
นะมาตรงเวลาตลอดไม่มีสาย
อืม ไม่อ๋อ
ไม่เล่นกับผมเลยอะผมก็จ้องหน้า เอ๊ะ
นี่ไงเล่นแล้วโอ้เขาไม่ไม่สายอะมันคนตรงต่อเวลาเมาส์นี้ตรงต่อเวลามาก
เอ๊ะโอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่เมาส์
เออ
อันนี้ก็มาตรงเวลาเหมือนกัน
เออเพราะว่าไม่มีสายเหมือนกันโอ้โห
ไม่มีสายเหมือนกัน อันนี้เป็นหูฟังตัวใหม่ของทาง Corsair
ค่ะ
Virtuoso อาร์ จี บี Wireless
อืม
เวอร์ชัน เอส อี ด้วย
โอ้เป็นยังไงคะเวอร์ชัน เอส อี คือ
เวอร์ชัน เอส อี หลักๆ ก็จะมีไมค์ที่ดีขึ้น
อืม
คือหมอเจี๊ยบแบบเวลา stream หรือคุยกับเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้คือเหมือนเราเนี่ยสมมติอย่างนี้เลย
คุยกันอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เสียงดีเสียงดี
โอ
เสียงดีมาก แล้วก็สีสวยนะมันดูแบบพรีเมียมพรีเมียม
้ ดูพรีเมียมมันดูพรีเมียมขึ้น เพราะว่ารุ่นก่อนๆจะเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยที่ที่จะเคยใช้
จะเป็นพลาสติกแล้วก็ feeling มันอาจจะไม่ได้แบบ high-end มาก
ใช่ไม่ไม่ได้ดูอันนี้ดูเหมือนแบบหูฟังแบบ
อาจจะนี่ไงเข้ากับ
แบรนด์หรูหราอย่างนี้เลยนะเออของของของจะแบบไหนก็ได้ได้ทุกแบบได้ทุกสไตล์
เข้ากับหมอเจี๊ยบใช่ไหม อ่า อ่าแบบไหนก็ได้ ครับผม
ตัวเก่าของเจ๊ก็เป็น Corsair แต่เป็นไม่ได้พรีเมียมขนาดนี้
อ๋อ เป็นสีขาวปะ
ใช่สีขาว
สีขาว น่าจะเป็นตัววอยสักอย่าง
ใช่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 
วอยแล้วก็อันนี้แผ่นรองเมาส์
โอ้แผ่นรองเมาส์
อันนี้เผื่อต้องเรียกว่าอะไร เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเรา stream นานๆ
ค่ะ
เราก็มีแบบเครื่องดงเครื่องดื่ม หรือว่าเล่นไปกินบงกินเบียร์ไปหก
ใช่มาวาง ถูกต้อง แล้วก็เมาแล้วก็ชนชนคอม
ชนนู่นชนนี่อ่า อันเนี้ยกันน้ำ
โอ้กันน้ำด้วย
กันน้ำ
ก็ใส่แล้วก็ไปว่ายน้ำได้
เอาเวลาฝนตกคลุมหัวได้
เรารู้สึกเราสองคนออกทะเลไปไกล
ครับ
อันนี้แค่วางบนโต๊ะกันน้ำวางเครื่องดื่มได้ไม่เปียกอืม
วางเครื่องดื่มได้ แต่ถ้าหกใส่คอมก็ตัวใครตัวมัน
เออใช่ก็ร้องไห้กันไป
ครับผม แล้วก็อันนี้หมอเจี๊ยบน่าจะมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่เป็นตัวตั้งหูฟัง
อันนี้ก็ ตั้งหูฟังมี sound card
อ่า นี่นี่นี่ตัวเก่าของเจ๊เหมือนจะเป็นรุ่นนี้
มียู เอส บี อ๋อ เป็น Void นะครับ
ใช่ใช่แต่เป็นสีขาว
เป็นวอย
อันนี้ดู อันนี้ดูพรีเมียมมาก
ใช่ แล้วก็
มีไหนต่อคะ
มีอีกฮะ
วินี่เป็นของใหม่ที่จะไม่รู้จัก อันนี้ต้องให้พี่บิ๊กช่วยอธิบาย
อันนี้คือเครื่องคิดเลข
อ๋อเหรอ เหมือนที่เขาเราไปร้านที่แบบร้านโชห่วยแล้วก็
ใช่ ร้านชำ
เออร้านของชำ
ไม่ใช่ อันนี้ Stream Deck อันนี้คืออุปกรณ์ที่แบบหลาย
ยังไงคะ
ๆ คนเหล่าสตรีมเมอร์
ต้องมี
หากัน
อู
หลาย ๆ ช่องก็ใช้กันเลย
้ เหรอฮะ
คือเคยเห็นแบบเวลา stream แล้วเวลาโดนคิว หรือเวลาแบบ funny moment อ่ะนี่แหละฮะ
อ่าอ่าแล้วมีเสียง ประกอบ อ่ะ
กดปุ่มตึ้งเดียวมาเลย อ่า
อ๋อ แล้วเราเซตได้ป่ะว่าเสียงนี้ต้องเป็นเสียงนี้อะไรยังไง
ใช่ ใส่อะไรลงไปก็ได้
โอ
นะครับใส่อย่างพวกการ
้ ใส่เสียงอีไตอีไตอย่างเงี้ย
ก็ได้นะ
ได้ฮะ
นะครับ เดี๋ยวนี้มาทางนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ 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 โดนเหยียบเท้าไงอีไตอีไตเออเจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็
เจ็บเจ็บนะมันแปลว่าเจ็บ อย่าไปคิดลึกกัน
มีอีไตอีไตโรคอีไตอีไต
อ่าได้ก็จะแล้วแต่เราใส่หรือว่าบางทีเราจะตัดต่อวิดีโอ
ถูกต้อง ค่ะ
เราสามารถใส่ shortcut อะไรต่างๆเข้าไปได้อ่าได้เลย
อู้ หูเจ๋งมากเจ๋งมากอันนี้เหมาะเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสตรีมเมอร์
ทำได้หลายอย่างนะ อืม
ต้องมีตัวนี้
ต้องมีต้องมี
อารมณ์คล้ายๆดีเจ
อารมณ์ดีเจเลย
เวลาคุยคุยแล้วกดเตา
แล้วใส่หูฟังตัวนี้ด้วย scratch เลย
ตบมือ ป๊าบป๊าบป๊าบก็ตัวในเกมก็โดนยิงตายไปเพราะมัวแต่ไป scratch
น่าได้เลย ครับผม ใช่แล้ว
scratch คันนะ
<laughs> ขันขาอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้อะไร พี่พี่บิ๊กน่าจะคันไข่
อืมอันนี้ก็จะเป็นตัว Capture Card
อันนี้อะไรคะ Capture Card ยังไงยัง ไง
Capture Card Capture Card ก็หมอเจี๊ยบมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งอยู่
ถูกต้องก็เครื่องซูเปอร์คอมของเจ๊ยบ
เครื่องเครื่องนั้นเป็นเครื่องเล่นเกมได้
อ่ะฮะ
เครื่องนี้ที่ได้เป็นเครื่องใหม่เป็นเครื่อง stream
อ่า อุ้ยเรื่องไม่ถูกเลยเพราะว่ารักพี่เสียดายน้องมาก
คือใช้
อันนี้มาแรงแซงโค้งเลย
พร้อมกันได้
พร้อมกันเลย
ใช้พร้อมกัน เครื่องหนึ่งเล่นเครื่องหนึ่ง stream frame rate เวลา stream จะไม่ตก
ไม่มีปัญหาเรื่องตกเพราะว่าพี่บิ๊กบอกว่าถ้าเราใช้เครื่องเดียวเนี่ย
ไม่มีปัญหา ครับ
ในการที่ stream ไปด้วยเล่นไปด้วย
ใช่
มันจะมีกระตุก
ใช่ เฟรมตกบางทีเราต้องปรับภาพต่ำเพื่อให้มัน
ใช่ไหมคะ
stream ได้ดีขึ้นอะไรแบบนั้น
อ่าคุณภาพในการเล่นก็ไม่ฟินใช่ไหม
ตัวนี้คือจบเลย
จบเลยตัวเดียว
อ่าจบจบ
ก็เปิดคอมพร้อมกันสองเครื่องแล้วเราก็เล่นไปเครื่องหนึ่งตัวหนึ่งก็ stream ไป
ใช่
ว้าว
ได้ แล้วก็นี่คือพวกกล่อง
สุดยอด
component hardware เนาะ
อันเนี้ยแหละตัวเด็ดนี่นี่นี่
นี่
อันนี้เด็ดมาก
อันนี้คือ
อ่า godlike godlike
เมนบอร์ด Godlike
เหมือนเทพเจ้า
สองหมื่นอันนี้บางคนเนี่ยสองหมื่นเนี่ยซื้อคอมได้เครื่องหนึ่งเลยนะ
อืม
แต่หมอเจี๊ยบต้อง
ทำไมอันนี้มันมีดีตรงไหนคะพี่บิ๊กที่มันต้องราคาขนาดนี้
คือมันเป็น มันเป็น ถ้าว่ากันง่ายๆในในรถเป็นรถละกันเปรียบเทียบนะแพทเมนบอร์ดทั่วไปอาจจะเป็น
อ่ะ
Honda
อ่ะ
อันนี้อาจจะเป็น Ferrari อ่าถ้าเปรียบเทียบกันเนาะเข้าใจง่ายๆ
โอ้โห Fast and Furious ก็มาเลยอย่างนี้
Fast and Furious เป็นตัวท็อปด้วยคือ chipset อ่ะโอเค เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เหมือนกันแต่ใส่ฟีเจอร์อะไรต่างๆไว้เยอะแยะมีหน้าจงหน้าจอ
ค่ะ เจี๊ยบชอบมากที่มันมีหน้าจอแล้วมันมีมังกรมาต่อสู้กับเหล่ามนุษย์
ดุกดิกดุกดิกได้ใช่ไหม
วิ่งเป็นภาพการ์ตูนที่แบบน่ารักมาก
อืม
ถ้าเกิดใครที่เป็นคนชอบแต่ง คือไม่ได้ชอบแค่ประสิทธิภาพอย่างเดียวชอบความสวยงามชอบเห็นแบบ
ครับ ใช่ บางทีเราเบื่อไงคอมเด
เออ อันินี้เห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารัก
มๆสีดำๆธรรมดา
มันมีตัวมังกรมาเต้นให้เจี๊ยบดูค่ะ
ดุกดิกดุกดิกเนี่ยไม่ต้องเล่นเกมกันดูแต่มังกรกันไป
อ่า นั่งดูแต่มังกรตาลาย
นี่ฮะ แล้วก็จะมีนี่เลยการ์ดจอ
ค่ะ
นี่คือก็ตัวค่อนข้างที่จะท็อปเหมือนกัน
ทริโอ
สามศูนย์แปดศูนย์
โห เพิ่มมาอีกพันหนึ่งอย่างที่บอกไม่ใช่ราคานะ
อ่า ใช่เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะเพิ่มมาเป็นรุ่นล่าสุดเพิ่งออกมาเหมือนกัน
รุ่น
ตัวนี้คือเร็วและแรงมาก
ใช่
เล่นเกมนี่หมอเจี๊ยบรู้จักเกม Cyberpunk ไหม
Cyberpunk เห็นเขาเล่นกันอยู่จะยังไม่มีเวลาเล่น
โหต้องต้องไปลองฮะ ไม่มีไม่มีเซ็นเซอร์เลยเกมนี้
เป็นยังไง จริงเหรอ
เห็นยันนั่นแหละฮะ
อ๋ออย่างนี้ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวฝาก
<laughs>
ลงเลยเครื่องนี้
ผมเล่นในผมเห็นผม live stream วันแรกผมตกใจ ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น เห็นกระเจียว
จริงมาก
จริง แล้วเซ็ตขนาดกระเจียวได้ด้วย
โอ้โหเซ็ตออกมาเท่าสูงร้อยเจ็ดสิบได้ไหมกระกระเจียวสูงขนาด
มันเป็น สูงกับผมก็ได้
จริงเหรอ
ไม่จริงพูดเล่น
โอ้ยนี่กะจะไปลองเซตดูแล้วนะ
<laughs> ไปลองมันได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายปรับแต่งรูปทรงรูปร่างอะไรต่างๆได้
เอาเลย
อ่ะลองดู
เดี๋ยวคลิปที่จะ stream จะไป
ฮะ
stream Cyberpunk
Cyberpunk นะกำลังมาด้วยเกมนี้
แล้วก็จะปรับกระเจียวให้ขนาดเท่าต้นขา
เป็นข่าวที่สามครับผม
จะดีไหมเนี่ย ถามจริงมันทำได้งั้นเหรอ
ไป ทำได้จริงๆ ปรับได้แต่
โอ้แล้วอย่างนี้พอของเจี๊ยบก็ยิ่งกระเจียวชัดมาก
ครับผมแบบ high def เลย โฟร์
จะ
เค
จะดีเหรอเนี่ย
ครับเราไปเราเปลี่ยนไปเรื่องอื่นกันดีกว่า
เออจะก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวก storage ที่เก็บข้อมูลอันนี้เป็น
อ๋อ อ่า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 
gen ใหม่
อ่าฮะ
คือจะเร็วกว่าพวก เอ เอส เอส ดี ตัวเก่าๆอ่า
อ่ะใช่ตัวเก่าจะใช้ เอส เอส ดีธรรมดาทั่วไป
เอส เอส ดี อันนี้ก็เป็น เอส เอสดี รุ่นใหม่ที่เข้ากับเมนบอร์ดตัวนี้ด้วย
ว้าวขอขอถามเป็นความรู้หน่อย
อ่าเร็วแรง ครับ
ถ้าสมมุติเรามีเมนบอร์ดกับพวกเอส
อืม
เอส ดี มันมีปัญหาที่จะเลือกไม่เข้ากันได้ไหมคะ
อืม ก็มีครับ อย่างตัวเนี้ยจะไม่สามารถใส่กับรุ่นเก่าได้อ่าจะใส่ได้เฉพาะเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ
อืม ว้าว
อ่าที่เป็น Gen โฟร์ เท่านั้น เพราะว่ามันจะได้เรื่องความเร็ว
อ่ะฮะ
อ่าในการโหลดเกมในการเล่นเกมในการทำงานต่างๆนี่ตัวนี้จะดีดีกว่านะครับ
อ่า ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนจะบอกว่าอย่าเรียกคอมก่อนที่จะเจอพี่บิ๊กว่าซูเปอร์คอมเป็นซูเปอร์พัง เพราะว่าไปประกอบเองนั่นแหละ ประกอบมาเปิดไม่ติด
เปิดไม่ติดนะ
มันไม่เข้าบางอย่างมันไม่เข้าสเปคกันแล้วเราไม่รู้เออ
อ๋อมันไม่ matching กัน
มันไม่ matching กันบางอย่าง ตอนนั้นยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่อง
อันนี้บอกได้เลยว่าเนียนแน่นอน เพราะว่านอกจากสเปคที่เราเลือกมากัน แล้วทางร้านก็ประกอบได้อย่างเนียนเลยนะ
ค่ะ
สุดยอด นี่
อู้หู
แน่นอน ยังอยู่กับพรบเกมเมอร์ทั้งสองตัว
แมงเม่าแมงเม่าแมงเม่าของเรา
นี่ฮะ
บินเข้ากองไฟ
power supply
ยังมียังมีไฟ อาร์ จี บี อ่ะ
อาร์ จี บีใช่นี่เผื่อแบบปรับปรับทรงปรับสีอะไรต่างๆ
เออ
sync ไฟ sync กับคีย์บงคีย์บอร์ดเป็นแสงเดียวกันได้ด้วย
ให้มันเป็นเซตเดียวกัน มันจะได้เป็นในธีมเดียวกัน
ครับ ใช่ เช่นกันกับ
หูแม้แม้แต่ power supply สำหรับใครนะที่ชอบสายไฟต้องจัด
power supply ชุดน้ำก็มี
ตัวนี้ดีมาก อ่า ชุดน้ำ
อ่าชุดน้ำ Corsair เอช หนึ่งร้อย ไอ อาร์ จี บี Platinum สีขาวนะ
อืม
สีขาว
น่ารักมากสวยมาก
สวยสวย
สวยมาก
แล้วก็ ซี พี ยูตัวนี้นะฮะ
เนียนๆ
ขาดไม่ได้เลย
อ๋อ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด
อันนี้เกาเหลา Ryzen
Ryzen ค่ะ Ryzen
มุกนี้นี่มาตั้งแต่ประมาณสักสี่ปีที่แล้ว
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่หา
เออ เป็นคนชอบกินอะไร เดี๋ยวช่วยหาให้ปะ
เกาเหลา จริงใจมากเลย
เส้นแห้งเส้นแห้ง
แต่ผมไม่กล้าหือหรอก เดี๋ยวโดนต่อยกลัว
โอ้ไม่มี ไม่มีเออ
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้เราถอดนวมก่อนเรามาเป็นเกมเมอร์เกมเมอร์
ถอดนวมแล้วนะเอาเป็นเกมเมอร์นะ
เดี๋ยวไปต่อยกันในเกมเออ
ครับผม อ่า นี่ก็คือ ซี พี ยู ที่สำหรับสตรีมเมอร์เลย
ค่ะ
เอาไว้
โอเค
stream ได้อย่างดีนะครับซึ่งนี่ก็คือภาพรวมของตัวกล่อง
อืม
อันนี้แค่กล่องนะ
อยากเห็นอะ
ไปดูตัวจริงกันดีกว่า
แล้วคือให้เจ็บแต่กล่องฮะ
ใช่ไปประกอบ
ไม่มีของขนขนกล่องกล่องกลับเออ
ข้างในเป็นก้อนหิน
ขนกล่องกลับเหรอ
ไม่ใช่ นี่ตัวจริงอยู่นี่แล้ว
ไปเอาของจริงเนี่ย
นี่ดีกว่า
โอ้
เป็นไงฮะ
โห โหกริปมากอ่ะ
ชอบไหม
ชอบดิ ขนาดนี้ต้องชอบ
นี่ก็น่าจะ
ADBIG จัดให้จัดให้จัดให้ไม่เคยผิดหวัง
จัดให้จัดให้จัดให้
นี่นี่
นี่
ให้ให้เห็นอันนี้เลย นี่คือตัวโปรดเนี่ย
เนียนนะ
ที่จะเห็นครั้งแรกที่สะดุดตาคือ
นี่ฮะ มัน
มังกรน้อยมันเตะเนี่ย good job
นี่ good job อันนี้มันสามารถ assign อย่างอื่นใส่เข้าไปได้
game on เราอาจจะใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไป่
ใส่ชื่อใช
ได้ใช่ไหม
เป็นชื่อเราได้
หูแต่นี้ใส่มาน่ารักมากเป็นมังก่รเห็นไหม
นี คือตัวนี้มันจะมีเรื่องของกิมมิกอยู่เหมือนกัน Godlike มันย่อมาจาก
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
จี จี เคยเล่นเกมแล้วแบบเพื่อนพิมพ์ จี จี ไหม
จี จี ว่า
จี จี ก็แปลมาจากแปลว่ามาจาก Godlike นี่แหละอ่า
อ๋อ
Good Game มันล้อกันอยู่อ่า
อ๋อ good game
เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเมนบอร์ด คือต้องบอกว่ายี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ มันออกแบบมาสำหรับเล่นเกมเกมเมอร์
แบบเกมเมอร์ โดยเฉพาะ
อ่า ใช่
โอ้โห แล้วคือของเขาสัญลักษณ์จะเป็นมังกรไง
อืม
และนี้ก็เป็นมังกรจิ๋วมาเตะต่อยเตะต่อย
นี่ มังกรจิ๋วใส่อะไรต่างๆได้
game on น่ารักมาก แล้วก็นี่ มีเหมือนเป็นกระจกตรงนี้
อ่า เป็นกระจกแบบ Infinity มันจะสามารถแต่งไฟได้
อืม อ๋อ แต่งไฟได้อีกเหรอคะตรงนี้
ใช่ครับ แต่งไฟได้
โอ้โห
ตัวเคสก็ตัวใหม่นะ เพิ่งออกมาในปีนี้
เป็นของ Corsair เหมือนกัน
ผม อยากจะให้หมอเจี๊ยบไปทำนี่มากเลยอะ
อะยังไงคะ
ใส่ ใส่เป็นชื่อเป็นลายเซ็นหมอเจี๊ยบอะไรแบบนี้
โอ้ได้
มีชื่อในเกมไหม
อ๋อมีชอบใช้ฟังเค้นคำ
แฟงเคนอ๋อคำนั้น
ถ้าใครเห็นอะไรที่ที่มันตัวละครที่เล่นแล้วก็จะห่วยห่วยสุดอะจะชื่อแฟงเค้นคำ
เนี่ยสามารถที่จะหรือว่าทำเป็นหน้าหมอเจี๊ยบก็ได้นะ
อ๋อจริงเหรออยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ครับ ใช้ยิงชงยิงทรายเอา
เดินเข้ามาตกใจ
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
วิญญาณหลุดไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ตอนนี้คือมันนอกจากที่จะ
กันยุงได้เป็นมุ้งลวด
การยุงครับผมเวลาแถวทำบ้านใหม่เนี่ย
อ่า
แบบงบหมดหรืออะไรเงี้ยเอาไปใส่ที่หน้าต่างได้ครับผม
เออเป็นมุ้งลวด น่าจะไม่พอ
กันฝุ่นกันฝุ่นนี่กันฝุ่นนะฮะ
กันฝุ่น อันนี้คือช่วยกันฝุ่นสำหรับคอมพิวเตอร์เราไม่ให้ฝุ่นเข้าไป
ครับ อันนี้ก็มีในเคสจะมีไฟ
อื
อาร์ จี บี พัดลมสามตัวแบบนี้
ม
อ่า
ไฟมาเต็มๆแล้วไฟตรงนี้ก็ปรับได้นะเพราะเป็น
ใช่
อาร์จีบี
ครับผม ปรับได้ซิงก์กันได้หมดทั้งเครื่องเลย
สุดยอด วิครั้งนี้เรามีนี่ ไอ ไอการ์ดนี่แรมมาเต็ม
มาเต็มนะ
สี่ครั้งที่แล้วได้สองงบหมด
ทั้ง งบหมดอันนี้สี่แผงอาร์จีบี
เออสี่แผง
อันนี้หกสิบสี่กิกนะ
อ่า
กิกเยอะไหมหมอเจี๊ยบอ่ะ
อืม เอ้ยแต่ตอนนี้ไม่มีกิ๊กไม่มีกิ๊ก
ไม่มีนะไอ้เราสร้างเรือนหอทั้งทีเราต้องไม่มีอยู่แล้วอย่างนั้น
ไอ้เนาะไม่มีแต่ตอนนี้ขอสักหกสิบสี่คนอ่าหกสิบสี่กิก
หกสิบสี่กิกหกสิบสี่ อ่าคือแน่นๆเลยคือสตรีมมิ่ง
แน่นๆรื่นปื๊ดรื่นปื๊ด
หรือตัดต่อคงตัดต่อคลิปสบายๆนะครับ
เยี่ยมมาก ได้เลยค่ะแล้วนี่อันนี้คือการ์ดจอเออ
การ์ดจอการ์ดจอ
อาร์ ที เอ็กซ์สามศูนย์แปดศูนย์
อ่า
มันดูชิ้นใหญ่ขึ้นไหม
คือต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นชิ้นหนึ่ง
อ่ะฮะ
และไอ้ตัวเนี้ยเป็นที่ค้ำของมัน
โอ้เพราะเขาหนักมากต้องมีค้ำ
ใช่ ฮะ
หนักมากจนต้องค้ำใช่ไหม
ใช่
ทำไมพี่บิ๊กคิดถึงอะไรอยู่
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
ใช่กระเจียวไฮเดฟหรือเปล่า
เฮ้ย
ต้องค้ำ
นี่เดี๋ยวอยากจะให้เปิดให้ดูเหลือเกินอ่ะเปิดดูกันนะครับ
ไหนไหนไหนโชว์โชว์
นี่อันนี้คือเปิดได้ง่ายๆเลยนะ
อ่าหมุนหมุนหมุน
เราใช้มือหมุนได้เลยไม่ต้องใช้ไขควง
ไม่ต้องใช้ไข่ควง
ไม่ต้องใช้ไขควง
ไข่ควง
ไขไขไขไม่ต้องใช้ไขควง
อ๋อไข่ คิดว่าพี่บิ๊กมีอุปกรณ์พิเศษใช้ไข่ควง
ไม่มีฮะ หมุนติ้วเลยฮะ
ใครให้ ADBIG ADBIG จัดให้นะจัดให้จัดให้จัดให้เขาจะใช้ไข่ควง
จัดให้ จัดให้จัดให้จัดให้ ไข่ควงไขควง
ใน ไข่ควงไปกันใหญ่ละ
ไปกันใหญ่นะฮะนี่การ์ดจอใหญ่มากมีที่ค้ำตรงนี้นะเพื่อไม่ให้มันื
อ ม
เวลาการ์ดจอที่มันใหญ่ๆมันจะหนักเนาะไอ้ตัวนี้ก็
อ๋อนี่ไงเอลกาโต้แอบอยู่ที่นี่
อ่า แล้วก็ตรงนี้ด้วย Capture Card
อ่าเอลกา โต้ของเรา
นี่จริงๆถ้าแบบ stream มีต่อกงต่อกล้องด้วยใช้
อื
Capture Card ตัวต่อข้างล่างได้นะ
ม ว้าว
อ่า
สุด
สุดนะสุดนะ
สุดมากจริง
ชุดน้ำ ซี พี ยู อยู่ด้านใน
อ่าสายเสยเขาเรียบร้อยเป็นระเบียบชอบมากเลยเนาะงานเนี้ยบงานเนี้ยบนะคะ
ปรับสีได้ งานเนียนงานเนียน นี่แล้วเคสตัวนี้จะเป็นแบบมินิมอลด้วยนะสังเกตดูมันจะมีแบบ
คือ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นที่กันยุง
อีกแล้ว
อีกแล้วอันนี้เป็นการฝุ่นกันฝุ่นจะเห็นลาย
ยุงน่าจะเยอะนะ
pattern เขาไหมครับ
อ่าเออใช่
เป็นสามเหลี่ยมแบบ minimal minimal
อื ม modern minimal เอ
modern modern
อ แล้วอันนี้ก็เหมือนดูดเป็นแม่เหล็กนะจะรู้สึกว่ามันมันดูดปุ๊บดูดปุ๊บ
ใช่เป็นแม่เหล็ก แล้วก็แบบจะมี tag ซ่อนอยู่บ้างอะไรบ้างตามเคสอย่างตัวนี้ สี่พัน
ซึ่ง
เอ็กซ์ เป็นชื่อรุ่น
เนี่ยมันสวยมากตรงนี้ก็เป็นเนี่ย
คล้ายๆกับ tag กระเป๋า
เนาะสวยดูดูเป็นแบบแฟชั่นอ่าใครชอบความสวยงามก็ต้องจัดไปเลยนี้ดูเรียบเรียบเขาเรียกอะไรนะน้อยแต่มาก
อ่า แฟชั่นแฟชั่น ใช่ น้อยแต่มาก
มากแต่น้อยเออเรียบแต่โก้ถูกแล้วก็หมุนเข้าไปใช่ไหม
เรียบแต่โก้ อ่า เดี๋ยวต้องดันเข้าไปก่อน
อ่ะเอาไข่มาควงเร็ว
ไข่มาควง จะอุจาดนะฮะ
ไม่รู้คลิปนี้จะ on ได้หรือเปล่า
ต้องเซ็นเซอร์บ่อยเหลือเกิน
เออ
สวยเนาะชอบเนาะถูกใจ
สวยมากชอบมากถูกใจมาก พี่บิ๊กไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
แล้วก็อ้อเดี๋ยวยังมีอีกสองอย่างเก้าอี้
นี่จะขอจะแต่งงานหรือเปล่าให้จะเยอะขนาดเนี้ย
ผมแต่งแล้วผมแต่งแล้วไม่ได้หรอกเสียใจด้วย
เอาแต่งไปตอนไหน
ผมแต่งไปแล้วเมื่อ ปีที่ผ่านมา
แล้วหลังเราเจอกันเหรอ
หลังเราเจอกันใช่
เจอจะปุ๊บรีบแต่งหนีเลยนะ
ใช่เดี๋ยวจะอันนี้ไง
เออเดี๋ยววันไหวเดี๋ยววันไหวเรากิกเยอะหกสิบสี่กิกแล้วตอนนี้เดี๋ยวเป็นหนึ่งในนั้น
วันไหว ครับผม มีเก้าอี้ที่ยังไม่ได้จัดส่งให้
มีเก้าอี้ อืม
แล้วก็มี green screen
อ่ะฮะ
ที่เอาไว้ลบฉากหลังเวลา stream ด้วย
ว้าว
ซึ่งเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวทาง Corsair แล้วก็ทางร้านจะจัดส่งไปให้ที่บ้าน
ว้าว เดี๋ยวเราไปที่บ้านเจ๊กันต่อ เปิดเรือนหอ
อ่า เปิดเรือนหอหมอเจี๊ยบ
อ่า แล้วเดี๋ยวเครื่องพวกนี้จะไป set up เราไปช่วยกัน set up ที่บ้านจะใครอยากเห็นว่าห้องเกมจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวจะไปไป set up ให้หมดเลย ได้
เรามีซุปเปอร์คอมเก่าที่พี่บิ๊กได้จัดให้กับคอมใหม่นี้
ครับ เดี๋ยวเอาไปวางดูกัน
วางดูกันแล้วก็ลองเล่นดูว่าเป็นยังไง
ลองเล่นดูกัน
ต้องตามไปที่บ้านจะค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามได้ใน episode หน้า
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอเจี๊ยบด้วย
วันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กนะคะขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณร้าน autonet ด้วยเนาะ
autonet นะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง Corsair นะคะ ที่จัดสวยๆ งามๆอย่างนี้มาให้ค่ะ
ได้ เดี๋ยวใน episode หน้าเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ